วันนี้ก็จะมาขอเผยแผ่ธรรม เอ่อเรื่องพรหมวิหารสี่จากหนังสือนิพพานธรรม ของบ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะครับ ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ท่านทูตสวรรค์ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้คุมกฎแห่งกรรมกราบครูบาอาจารย์พี่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมและทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านนะครับกราบสาธุสาธุสาธุ หัวข้อธรรม พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ วิหารแปลว่าที่อยู่พรหม ที่อยู่พรหมแปลว่าประเสริฐคำว่าพรหมวิหารหมายความว่าเอาใจจับอยู่ในอารมณ์ แห่งความประเสริฐ หรือเอาใจไปขังไว้ใน ความดีที่สุด ซึ่งมีคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง เมตตาแปลว่าความรัก หมายถึง รักที่มุ่งเพื่อปรารถนาดี โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ จึงตรงกับคำว่าเมตตา ในที่นี้ถ้าหวังผลตอบแทน จะเป็นเมตตาที่เจือด้วยกิเลส ไม่ตรงต่อเมตตาในพรหมวิหารนี้ ลักษณะของเมตตาควรสร้างความรู้สึกคุมอารมณ์ไว้ตลอดวัน ว่าเราจะเมตตาสงเคราะห์เพื่อนที่เกิดแก่เจ็บตาย ไม่สร้างความลำบากใจให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ความทุกข์ที่เขามีเราก็มีเสมอเขา ความสุขที่เขามีเราก็สบายใจไปกับเขา เรารักผู้อื่นเสมอด้วยตัวเอง สอง กรุณาแปลว่าความสงสาร หมายถึงความปราณีปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความสงสารปราณีนี้ ไม่หวังผลตอบแทนเช่นเดียวกัน สงเคราะห์สรรพสัตว์ ที่มีความทุกข์ให้หมดทุกข์ตามกำลังกาย กำลังปัญญากำลังทรัพย์ ลักษณะของกรุณาการสงเคราะห์ทั้งด้านวัตถุโดยธรรม ว่าผู้ที่จะสงเคราะห์นั้น ขัดข้องทางใด หรือถ้าไม่ได้ก็ชี้ช่องบอกทาง สาม มุทิตา แปลว่ามีจิตใจอ่อนโยน หมายถึง จิตที่ไม่มีความอิจฉาริษยาเจือปน มีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสตลอดเวลา คิดอยู่เสมอว่าถ้าคนทั้งโลกมี มีความโชคดีด้วยทรัพย์ มีปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนกันทุกคนแล้ว โลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยความสุขสงบ ปราศจากอันตรายทั้งปวง คิดยินดีโดยอารมณ์พอยินดี นี้ไม่เนื่องผลเพื่อตอบแทน การแสดงออกถึงความยินดีในพรหมวิหาร คือไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สี่ อุเบกขา แปลว่าความวางเฉย นั่นคือ มีการวางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบ ความวางเฉยในพรหมวิหารนี้หมายถึง เฉยโดยธรรม คือทรงความยุติธรรมไม่ลำเอียงต่อผู้ใดผู้หนึ่ง คุณธรรมสี่ประการนี้นอกจากจะเป็น นอกจากความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐแล้ว ยังเป็นอานิสงส์ความสุข แก่ผู้ปฏิบัติถึงสิบเอ็ดประการดังนี้ หนึ่ง สุขังสุปฏิ นอนหลับเป็นสุข เหมือนนอนหลับในสมาบัติ สอง ตื่นขึ้นมามีความสุข ไม่มีความขุ่นมัวในใจ สาม นอนฝันก็ฝันเป็นมงคล สี่ เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาพรหมและภูตผีทั้งหลาย ห้า เทวดาพรหมจะรักษาให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หก จะไม่มีอันตรายจากเพลิง สรรพวุธและยาพิษ เจ็ด จิตจะตั้งมั่นในอารมณ์สมาธิเป็นปกติ สมาธิที่ได้ไว้แล้วจะไม่เสื่อม มีแต่จะเจริญยิ่งขึ้น แปด มีดวงหน้าผุดผ่องเป็นปกติ เก้า เมื่อจะตายก็มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สิบ ถ้าไม่บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ ผลแห่งการเจริญพรหมวิหารสี่นี้ก็จะส่งผลให้ไปเกิดในพรหมโลก สิบเอ็ด มีอารมณ์แจ่มใส จิตใจปลอดโปร่ง ทรงสมาบัติ วิปัสสนา และทรงศีลบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่ สมบูรณ์ ศีลย่อมบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ ย่อมมีฌานสมาบัติ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ เพราะอาศัยใจเยือกเย็น ปัญญาก็เกิด สาธุ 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 บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ถึงคนทุกคนทุกท่านที่รับชมได้รับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอให้คำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ